มาครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ กับ Hyundai นะครับ สองจุดห้า Deluxe นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถประมูลมานะครับ ดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่เลยสภาพเรียวๆเลย ผมเพิ่งซื้อเมื่อตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับนะ ตอนนี้บ่ายสามรถถึงแล้วนะครับ นี่ให้ดูนะรถประมูลนะครับ นี่เขาก็จะมีสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อะไรของเขานะครับเนี่ยเขียนลำดับที่ประมูลเรียบร้อยนะครับนะอ่ารีโมทสองดอกนะคันนี้อ่ากุญแจสองดอก ให้ดูริ้วรอยรอบคันนะครับ บอกเลยว่าเล็กน้อยมากๆนะครับ เนี่ยรถที่เพิ่งออกจากลานแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะนี่ให้ดูเลยริ้วรอยก็จะมีตามการใช้งานนะครับ มีรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆ พวกนี้อย่างบางรอยเนี่ยใช้ยาขัดใช้เครื่องขัดก็ขัดออกนะครับ ผมบอกเลยว่ารถประมูลเนี่ยผมชอบซื้อมากกว่าซื้อรถบ้านนะครับนะ เพราะว่าสบายใจนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนโอนตอนนู่นนี่นั่นหรือมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับ เรายังติดต่อผ่านลานประมูลได้นะครับ แต่ถ้ารถบ้านคุณจ่ายครบนะจบเลย เขาจะไม่คุยกับคุณอีกเลย ไม่ว่ารถจะเป็นอะไรยังไงนะครับนะ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ค่อยซื้อรถบ้าน ซื้อรถประมูลดีกว่าสบายใจกว่า และที่สำคัญตรวจสอบประวัติได้ชัดเจนนี่ให้ดูคันนี้นะครับ เข้าศูนย์ตลอดนัดเข้าศูนย์อีกทีเนี่ยวันที่ สิบ เดือน เจ็ด หกแปด ที่เลขไมล์หกหมื่นเก้าพันนะครับ ตอนนี้มันเลขไมล์มัน เจ็ดหมื่น กว่านะ มันเลยมาละนะ อันนี้ก็ชัดเจนนะว่าเข้าศูนย์ตลอดนะศูนย์ฮุนไดนะนี่เข้าศูนย์ฮุนไดนครปฐมนี่นะครับ ชัดเจนนะกุญแจสองดอกนะครับนี่ ตรงนู้นอีกหนึ่งดอก นี่ให้ดูคู่มือครบครบนะครับนะคู่มือการใช้รถนะนี่คู่มือการใช้จอกลาง นี่ประวัติอ่ะเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับ เลขไมล์สี่หมื่นหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนยางมานะเนี่ยชัดเจนนะครับมาประวัติชัดเจนตอนนี้ เจ็ดหมื่น กว่านะก็ยังใช้ได้อีกเยอะนะครับ เพราะว่ายางชุดหนึ่งเนี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น โลนี่คู่มือ book service นะครับเนี่ยหรือเรียกว่า service passport นะคันนี้นะครับรับรถวันที่นะห้าเดือนแปด สองห้าหกสี่นะครับฮุนไดนะเงื่อนไขการรับประกันตอนนี้นะครับเป็น ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล เพราะนั้นคันนี้ยังเหลือ warranty อีก หนึ่ง ปีนะครับนะยัง หนึ่ง ปีนะเดือน แปด ปี หก หกเก้า ประวัติชัดเจนนะครับ ให้ดูวันที่ สิบ เดือน หนึ่ง หกแปด นะครับ ก็ไปเข้าศูนย์มาที่เลขไมล์ห้าหมื่นเก้าพันนะนี่ลงไว้หมดนะครับนะที่เลขไมล์สี่หมื่นหนึ่ง เปลี่ยนถ่านรีโมทมานะครับ เปลี่ยนไส้กุญแจนะมีประวัติชัดเจนนะครับ เพราะนั้นสบายใจได้นะครับนะบอกเลยว่ารถประมูลถ้าผู้ประกอบการนะครับ หรือใครก็แล้วแต่เวลาไปเลือกซื้อนะครับ ถ้าคุณเลือกซื้อรถเกรดดีๆนะครับนะบอกเลยว่าคุณได้ของดีมีคุณภาพแน่นอนนะคุณอย่าไปเอาถูกนะ ถ้าเอาถูกก็บอกเลยไม่มีนะครับ ที่จะคุณภาพดีอะเรามาดูกันนะครับ คันนี้มันเป็นรุ่น สองจุดห้า Deluxe นะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับ ก็คือคุณจะได้ประตูไฟฟ้าแบบนี้ คุณจะได้จอกลางนะ จอเพดาน แล้วก็นี่ที่สำคัญตรงนี้มี Wireless Charger ให้ด้วย แล้วก็ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับนะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ Cruise Control option ครบนะครับ คันนี้บอกเลยว่า Deluxe เนี่ย ง่ายๆคือเหมือนบอกว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับของ H1 ก็จะเป็นรองจากพวก Grand Starex แค่นั้นเอง เพราะว่าถ้า Grand Starex ก็จะเปลี่ยนเบาะคู่หน้าใหม่นะ ก็จะเป็นไฟฟ้านะ มีจอทีวงทีวีอะไรมีเคาน์เตอร์อะไรก็ว่ากันไป แต่ผมว่าแค่ Deluxe นี่ก็พอแล้ว คันนี้ออกใหม่ป้ายแดงนะครับล้านแปดวันนี้นะครับ เอาราคานี้ไปเลยครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับนะ แล้วก็ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หมื่นหกพัน นะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ได้ตามนี้เลยนะครับนะ แต่ขอลูกค้าที่มีรายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดแค่นั้นพอนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับกับ Hyundai สองจุดห้า Deluxe นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งมาเลยนะครับ ใครที่ กำลังมองหารถตู้เอาไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็ราคาไม่ไม่แรงมากแล้วก็ได้เครื่องดีเซลนะครับนะ แล้วก็ยังมี warranty ให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ warranty เนี่ยบอกว่าคุณถ้ารถมีปัญหานะครับ คุณไปเคลมที่ศูนย์ฮุนไดเลยนะ ไม่ต้องมาเคลมผมจะได้ไม่ต้องมาแบบเอ๊ะนี่รับประกันหรือไม่รับประกันนี่รับประกันเหมือนรถใหม่เลยนะครับนะ อีก หนึ่ง ปีนะครับนะ ถึงเดือน แปด ปี หกเก้า นะครับนะ warranty ยังเหลือนะ สนใจรีบมาเลยครับ